ก็ประเด็นหลักเลยคนนี้คือเรื่องของ Office Syndrome อันดับแรก ที่ยกหัวข้ออันนี้มาเพราะเจอบ่อยแน่นอนครับโดยเฉพาะ
ครับ
White Channel <laughs> โดยเฉพาะพี่น้องที่ทำงานในออฟฟิศที่อยู่หน้าจอบ่อยๆ
ครับ อือฮึ ครับ
หรือพี่น้องที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ตามโรงงาน
อือฮึ
ตาม ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ของที่อยู่ในกรุงเทพด้วยซ้ำไปนะครับ
อือฮึ
ถามว่าคืออะไรมันเป็นคำรวมๆครับออฟฟิศก็ตรงๆก็คือออฟฟิศที่ทำงาน
อือฮึ
ซินโดรมแปลว่ากลุ่มอาการนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นให้แปลตรงตัวตามภาษาคือกลุ่มอาการที่เกิดกับคนที่ทำงานออฟฟิศนั่นเอง
อืม
แต่จริงแล้วมันเป็นคำกว้างๆครับคุณชีวิตมันไม่ได้
ครับ
แสดงถึง โรคอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ชัดเจนนะครับแต่จริงๆแล้วโดยนิยามของมันมันก็คือกลุ่มอาการที่เกิดจากการ
ครับ
ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำๆกันครับคุณชูเอฟ
ครับ
แล้วก็ ทำซ้ำๆกันต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็เรามักจะแบ่ง ทำให้เกิดกลุ่มอาการอยู่ 4-5 อย่างดังต่อไปนี้นะครับถ้าผมขออนุญาตแบ่งกันง่ายๆนะครับ
อืมครับ ครับ
อย่างแรกก็คือกลุ่มอาการเกี่ยวกับเรื่องของอาการกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อพังผืด
อือฮึ อือฮึ
นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรามักจะเรียกว่า myofascial pain ไม่แน่ใจว่าคนชุบได้ยินหรือเปล่า
ครับ
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นแค่คำศัพท์เทคนิคของทางการแพทย์นะครับ
ครับ คุณหมอจะรู้กันนะฮะ
ภาษา ครับ <laughs> ภาษาบ้านๆก็คือปวดกล้ามเนื้อก็
ปวด
ครับผม
ปวดตัวปวดกล้ามเนื้อ
ปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออักเสบเคยได้ยินไหมฮะคำนี้
อ่ากล้ามเนื้ออักเสบนี้คุณละ
ผมเชื่อว่าคงเกิดบ่อย แล้วก็เป็นสิ่งที่ ชาวบ้านพี่น้องประชาชนมาพบแพทย์ด้วยอาการนี้บ่อยๆปวดหลัง
ครับ อือฮึ
ปวดไหล่
ครับ
ปวดคอ
ครับ
ปวดเอวใช่ไหมฮะ
รวมถึงกระดูกด้วยไหมฮะหรือว่า
ถูกต้องครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับกระดูกด้วยนะครับ
ครับ
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นไปเรื่องของ เขาเรียกว่าอวัยวะคือกล้ามคือในรอบตัวเรามันมีอวัยวะหลากหลายแต่ที่มันเกี่ยวข้องกันในระบบกล้ามเนื้อและกระดูกนี่คืออะไรครับก็คือเรื่องของกระดูกใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
เรื่องของกล้ามเนื้อที่หุ้มกระดูก
อือฮึ
เรื่องของเส้นเอ็นนะครับเรื่องของเนื้อเยื่อพังผืดนะครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งแต่ละอวัยวะก็จะมีความผิดปกติได้ แต่ว่าการมักจะส่งผลโดยรวมๆนะครับคือกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
อันที่สองคือ กลุ่มทางเส้นประสาทส่วนปลายอย่างนี้นะครับซึ่งมันจะมาด้วยเรื่องของการชาครับคุณชูอิฟเคยไหมครับ
อือฮึ อืม
ชา นิชามือชาปลายมือปลายเท้านะครับ
นิ้วปลาย นิ้วปลายเท้า ก็คือเหมือนบางทีเนี่ยนั่งนานๆหรือว่าอยู่ท่าเดิมนานๆหรือว่านั่งทับนั่งขัดสมาธินั่งฟังคุตบะห์บางทีฮะ
ครับ หรือ ครับ ซึ่งจริงครับอาการชาหรือ
นี้
paresthesia ในภาษาอังกฤษเนี่ยหรือ numbness อย่างเงี้ยครับมันเป็นอาการมันเป็นการรวมๆเหมือนกันครับคุณชูเอฟแต่ว่าโอเคอาการชาที่เราพูดถึงในกลุ่มของ
ครับ
Office Syndrome ก็คืออาการชาที่เกิดจากการกดทับณเวลาซ้ำๆกัน หรืออาการชาจากการใช้งานบางอวัยวะบางอย่างใช้งาน
อืม
เกร็งมือเกร็งเท้าเป็นระยะเวลานานก็อาจจะมีอาการชาได้
ครับ
กลุ่มที่3ครับก็คือความผิดปกติของตาและการมองเห็น
อืม ครับ
ที่เกิดจากการทำงานนะครับและสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนั่นเอง
อือฮึ
นะครับ 3-4 อย่างนี้นะครับเรื่องกล้ามเนื้อ
ครับ
myofascial pain ปวดกล้ามเนื้อเนี่ยเรื่องอะไรครับปวดตานะครับเรื่องของการชา
ครับ อือฮึ
และเรื่องความเครียด
ครับ
ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งใน Office Syndrome ที่เรากำลังพูดถึงกันนะครับ